จังหวัดหลายอำเภอหลายตำบลหลายหมู่บ้านได้มาร่วมทำความดีสมานฉันสามัคคีเรื่องดีนอคงมันฉลองอายุวัฒนมงคลท่านเถราจารย์ท่านผู้ใหญ่คือปรารภว่าหลวงพ่อพระครูวิมลโพธิวัฒน์นับตั้งแต่ท่านได้บำเพ็ญสร้างสืบพระธรรม เป็นพระสงฆ์ประเสริฐล้ำผู้งามอดสดใส ปฏิบัติธรรมวินัยเที่ยงตรงดอกคงมันนะ เลี้ยวบัดนี้ปฏิบัติธรรมวินัยใส่ใจดอกไม้มันเพียรขยันเนียนโนในหาทางละกิเลส แล้วบัดนี้ใส่ใจดอกคงมันเพียรขยันเนียนโนหาทางละกิเลสกำจัดเหตุทุกข์ในไกลทางดอกหายไป ดำลงเพศสมณะมามากหล่นฝนหอนบ่อนแอหลวงพ่อพระครูวิมลสมกับเป็นพระแท้สูงทรงผู้ทรงศีลเพียรกำจัดมลทินกิเลสมารนอกผ่านคาเป็นเถระที่ควรไหว้ถวายทานพระคุณทานสมควรได้รับทานจากญาติโยมพี่น้องลุงป้ายายายการปกครองทานก็ได้ตำแหน่งใหญ่อยู่ในสงฆ์ดำรงธรรมนำพระสงฆ์สามเณร ให้อยู่เย็นเสมอนา การศึกษากสอนสี่ทำบาลีคดีโลกให้พระสงฆ์สามเณรถึงญาติโยมได้รอบรู้ว่าเห็นอ่องว่าสองทางสาธารณูปการงานก่อสร้างทุกอย่างในอารามตามวัดวากะพอเพียงแก่พระสงฆ์องค์ทานนะ ดำเนินการสอนสี่คดีทำนำเผยแผ่มีปัญหาที่ก่อนกะซอยแก้ดูแลให้คู่สุแนวหลวงพ่อพระครูวิมลเป็นดังแก้วดวงประเสริฐบริษัทเนื้อหน้าบุญน้อคู่วัดได้เบิ่งดูน้อสู่คำเนอเป็น หลักคำสู้ไว้ในทางพุทธศาสตร์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิอยู่ได้ไปนาสัวนิรันดร์นะบ้านกับวัดว่านั้นสิต้องอยู่คู่กับกันคือประพันธ์บทกวีที่เพิ่นเขียนดอกเอาไว้วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยจึงรวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะ อย่าได้วางป่าทิมนะให้สูญหายกลายเป็นอื่นเฝ้าพากันลุกขึ้นมาฟูฝืนนะศาสนาศรัทธา โอ้ พอยนอนนะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆหลวงพ่อเอ้ยมือนี้พวกผู้ขาสิขอกราบข้าละวะพระผู้เป็นเนื้อหน้าบุญเดชคุณดันสูงล้ำนะสาธุเด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระ อริยสงฆ์ท่านอภิบาลพระคุณทานนะให้ได้อยู่ยาวนานวัฏการผ่านพ้นลายล้นเขตวาสาบารมีแก่กายพ้นผ่านข้ามโลกีรัศมีเรื่องลงสองประกายชายใดกำลังใจแข็งเข้มเต็มพลังบ่พังพาสามารถเอาชนะได้ภัยหายกิเลสมารกำลังกายของท่านได้แข็งแกร่งแห้งดีอย่าได้มีทางอีโอละหอยน้อยลานนะได้นำพาชาวบ้านดำเนินการพุทธศาสนามีอำนาจการปกครองสนองงานใหญ่น้อยคอยคำศาสนาเด้อพอเด้ออีกบ่โดนข้างหน้าได้เอิ้นว่าทานเจ้าคุณนะอีกบ่โดนข้างหน้าได้เอิ้นว่าทานเจ้าคุณเป็นยังบุญนำพา ส่งมารอสู่คำเป็นยังบุญน้ำพารอส่งมารอสู่คำ เป็นผู้นำพระสงฆ์พร้อ ทายกทายิกายก้าวหน้าบ่ตกต่ำสาธุ ขอให้บรรลุธรรมสันโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตาเป็นที่ตั้งฟังแน่นเจนพระธรรม เป็นเสาหลักปักคำทรงคุณค่าศาสนังเป็นความหวังของเจ้าพุทธประกาศธรรมพุทโธทาน สาธุเนื้อเป็นความหวังของเจ้าพุทธประกาศธรรมพุทโธทานนะสาธุการขอไหว ถวายพรพระคุณทานนะ ละขอให้สุขสำราญอันความเจ็บยาสะได อันความไข้ นะ ยา สามี โอ้ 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 น้อง